เฮามากินข้าวกันก่อนพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจั่งไปซอยพ่อใหญ่ เดี๋ยวค่อยจั่งไปขูดสี ขนมจีน ขนมจีนกับแกงไตปลา หอม พี่น้องเบิ่งเถอะ นี่นางก็มักกินแกงไตปลาเด้พี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดกินบ่เป็น นี่ บ่เผ็ด เพิ่มพริกจักหน่อย พริกอันนี้ฉุนฉุน เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้ย เสียดายผักเด้อ ทั้งพ่อใหญ่ทั้งเพื่อนบ้านแข่งกันตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย อร่อย กินได้คือเก่าแหละ บ่เผ็ดเนาะ เสียงเครื่องตัดหญ้าพี่น้องข้าวเหนียว อืม อืม อร่อยมาก โอ้ย พ่อใหญ่เอิ้นหาล่ะ ยา พ่อใหญ่หาบ่เห็น นั่งกินอยู่ในห้องเก็บของข้างนอก ห้องครัวไทยนั่งอะ พ่อใหญ่เราบ่เห็น
โอ้ย อีนางละว่าพ่อใหญ่เอิ้นอีนางเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย เอิ้นมาขัดบ้านจ้ะ <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นตัดหญ้าเสร็จแล้ว แล้วเศษหญ้ามันกระเด็นติดบ้าน ตรงพื้นที่ขาวๆ น่ะแม่พี่น้องขา นั่นน่ะค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าทิ้งเอาไว้มันก็จะแห้ง แล้วมันก็สิขัดยากพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นเลยบอกว่า เธอมาขัดบ้านให้จักแป๊บหนึ่งก่อน ว่าซั่นเด้ ก็อีนางก็เลยจะต้องหยุดกินแล้วก็มาขัดบ้านก่อนพี่น้องค่ะ น้ำก็ไหลค่อยๆ ปานเยี่ยวมดพี่น้อง ถ้าบ่งั้นน่ะ เอาเครื่องแรงดันน้ำค่ะ มาฉีดเอาก็ได้ แต่ว่าน้ำมันไหลค่อยโพดพี่น้อง เพราะว่าคนเขามาอยู่กันหลายเนาะค่ะเนาะ ช่วงหน้าร้อนมาอยู่กันหลาย มาพักมาเที่ยวมาหยัง น้ำมันก็เลยไหลค่อยจ้ะพี่น้อง มีการย่างมากำกับอีกนะ ขัดจั่งซั้นขัดจั่งซี้ ว่าซั่นเด้ พี่น้องค่ะ ก็อยู่นำกันก็ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ นานๆ ทีมาก็มาทำความสะอาดค่ะ บ่ได้มาพักผ่อนดอกพี่น้องเอ้ย เพราะถ้าเกิดว่าเฮาบ่ทำความสะอาดเนี่ย มันก็สิเก่า มันก็สิแบบว่า มันเก่า มันสกปรกค่ะ ถ้าเกิดว่าเฮาขายต่อก็จะขายบ่ได้ราคาเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย พ่อใหญ่เพิ่นก็จะถอยรถออกค่ะ ถอยรถออกเพื่อที่จะตัดหญ้าตรงหม่องจอดรถเนาะพี่น้องเนาะ ทุกหลังนี่ ทุกหลังเขาจะมีที่จอดรถให้เนี่ยประมาณหนึ่งคันเนาะค่ะเนาะ ก็เฮาซื้อแคมปิ้งนี่เป็นของเจ้าของ แล้วก็พื้นที่ก็เป็นพื้นที่ของเขาค่ะ ก็เหมือนว่าซื้อแคมป์แล้วก็เช่าที่เขา เป็นหยังประมาณนี้พี่น้องค่ะ ก็ต้องเสียค่าส่วนกงส่วนกลางเนาะพี่น้องเนาะ ของไผของมันก็ดูแลของไผของมันเนาะพี่น้อง ของเฮาจะเฮ็ดต่อเติมจั่งใดก็ได้ค่ะ อยู่ในเขตพื้นที่ของเฮาเองเท่านั้นเนาะพี่น้อง ก็ตัดหญ้าเสร็จก็รอบต่อไปก็สิขูดสีแล้วก็ทาสีพี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่าอีนางหยุดมานี่สิได้ทาสีบ่เนาะค่ะเนาะ หรือบ่แน่ก็อาจจะได้แค่ขูดสีค่ะ แล้วก็ทาสีก็จั่งกลับมาทีหลัง เพราะว่ามันบ่ได้แดดตลอดเวลาพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ครึ้มแล้วก็ฝนเนาะพี่น้องเนาะ บ่เหมาะกับการทาสีค่ะ ตัดอ้อมบ้าน อีนางก็ต้องล้างอ้อมบ้านค่ะ บ่ได้ล้างแค่เศษหญ้าอย่างเดียวเด้พี่น้อง มันมีเศษฝุ่นเศษอิหยังอีก เพราะว่าเป็นปีแล้วเนาะค่ะเนาะ หลายปีแล้วค่ะ แต่ว่าก็ตัดหญ้ากับอันล้างบ้านแบบนี้ก็ล้างทุกปีนั่นแหละค่ะ เพราะว่าหญ้ามันก็ขึ้นทุกปีเนาะ แต่ว่าทาสีนี่บ่ได้ทาสีมา 2 ปี 3 ปีแล้วพี่น้อง ตรงหม่องที่อีนางล้างอยู่ตอนนี้มันเป็นพื้นที่ห้องเก็บของที่เฮ็ดต่อออกมานะพี่น้องเนาะ เมื่อปีที่แล้วอีนางกับพ่อใหญ่เพิ่งพากันเปลี่ยนหลังคาจ้ะ หลังคาข้างบนใสๆ นะพี่น้อง เฮ็ดกันอยู่สองคนค่ะ บ่ได้จ้างผู้ใดเนาะค่ะ เพราะว่าค่าจ้างมันแพง คันว่าอันใดเฮาเฮ็ดเองได้ เฮาก็ต้องเฮ็ดเองพี่น้องค่ะ อีนางก็เฮ็ดอิหยังบ่เป็นดอกค่ะ มาเป็นก็ต่อเมื่อตอนที่มาอยู่กับพ่อใหญ่นี่แหละพี่น้องค่ะ เฮาต้องเฮ็ดเป็นเบิดซุอย่างซุแนวพี่น้องเอ้ย อยู่นี่นี่จะมาอ่อนแอ เป็นผู้หญิงอ่อนแอบ่ได้เด้พี่น้องค่ะ <laughs> เฮาต้องแข็งแรงแข็งแกร่งเด้พี่น้องเอ้ย อยู่นี่นี่ผู้หญิงผู้ชายเท่าเทียมกันเบิดเนาะพี่น้องเนาะ สิบ่มีเพศอ่อนแอ บ่มีเพศแข็งแรง บ่แม่นเนาะค่ะ บ่มี <laughs>